น้องฑีฆายุลูกแม่แอนนี่ บรู๊คคุณผู้ชม
อ๋อ
ไม่รู้คุณแม่เขาเลี้ยงลูกยังไง ทั้งหล่อทั้งเก่ง นิสัยดีอบอุ่นด้วยอะคุณผู้ชม
อืม
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันไปส่องความหล่อคุณผู้ชม ดูเอาเถิดค่ะนี่อายุแค่ 14 ปีนะ
อืมเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
ออร่ามาแรงเวอร์
นี่เป็นพระเอกได้เลยนะเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าถ้าเลือกสายวงการบันเทิงหนุ่มคนนี้อนาคตไกลแน่นอนค่ะ แต่ที่ภูมิใจไปกับคุณแม่แอนนี่ก็คือเรื่องเรียน เรื่องวิชาการของน้องเนี่ยแหละค่ะ
อืม
เพราะไม่ใช่แค่เรียนเก่งธรรมดานะ ล่าสุดร่วมประกวดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์คุณผู้ชม
โอ้โฮ
เป็นไงเป็นไง
คะแนนของน้องฑีฆายุสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ
สุดยอดโอ้โ
โอ้โห
คะแนนเต็ม 100คุณผู้ชมคะแนนเต็ม
ฮ ค่ะ
100 ตัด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 เออ
100 น้องก็ได้100เต็มเลยจ้ะ
เอ
โอ้โฮสุดยอดมากเก่งมากอะเออ
เนี่ยสุดยอด น้องฑีฆายุได้100คะแนนเต็มถ้วยรางวัลเหรียญทองคือคว้ามาหมดคุณผู้ชม
โอ้โฮ ทรพจน์เลยนะ
สุดยอดจริงๆซึ่งน้องนัททีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราค่ะได้เมาส์กับพี่แอนนี่บรู๊คเลยว่าพี่แอนนี่เขาเนี่ยมีแผนอะไรในการเลี้ยงลูกบ้างพี่ได้วางแผนอะไรหรือเปล่าพี่แกบอกว่าพี่ไม่ได้ไปติวอะไรพิเศษด้วยนะนี่ก็แค่แนะแนวกันทั่วไปแต่โชคดีพี่โชคดีเหลือเกินมีลูกชายนี่เองนี่แหละสนุกกับการเรียนหนังสือเลยทำให้ไม่ต้องห่วงมากค่ะแต่เห็นน้องเรียนดีกิจกรรมเด่นแบบนี้เน้นวิชาการหนักๆแบบนี้แม่แอนนี่ขอเมาส์บันเทิงไทยรัฐเลยนะว่าลูกชายพี่ก็แสบเอาเรื่องเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ อืม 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 อืม
เวลานางเมา นาง acting เมาเพื่อนอย่างเงี้ยจะเมาแบบแต่ละคน acting ให้เป็นเหมือนคนนั้นเลยนะจะเมาอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้นแล้วก็ acting เหมือนคนนั้นเหมือนคนแบบแม่บอกว่า act ให้เหมือนเลยเอาให้เหมือนคนนั้นนางบอกโอเคแม่มันจะเป็นอย่างนี้นะ คือน้องตั้งตลกอ่ะนะคะเป็นคนทะเลนทะลึ่งตลก
แซวคุณแม่บ่อยไหมคะแกล้งหรือว่าแซวอะไรอย่างเงี้ย
อ้วนนั้นเนี่ยเราอ่ะ
บอกเราเหรอ
บอกพี่ อ้วนนั้นเนี่ยเราแอนนี่เธออ้วนอ่ะ พี่โอเคนะพี่รู้สึก ได้ไงคะคุณอย่างเงี้ยพี่ก็เอาอย่างเงี้ยคือเรามีความสุขแบบเนี้ยพี่ว่า มันก็มีความสุขดีในการเลี้ยงลูกแบบนี้ไม่เครียดค่ะ
นะเหมือนเป็นเพื่อนกันเลยอะ
แม่ลูกเขาสนิทกันคู่นี้เขามีอยู่ 2คนไง
เออ ใช่
นะ
น่า